สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้เวลา 14 เอ้ย 16 นาฬิกาพี่น้องครับ 16 นาฬิกา 8 นาทีครับ ทีมงานของทีมงานสาวน้อยนะครับ ตั้งเวทีก็ 80% ครับ เหลือจอ LED กับไฟนะครับ แล้วก็ระบบเสียง มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ สาวหางเคียง สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ เออ เพิ่นมานั่งเบิ่ง
ถามหาอยู่หม่องอัน
มานั่งเบิ่ง
น้องแจ๊บหม่องไปหาป้าใกล้บ่
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการเพิ่นตั้งอุปกรณ์ต่างๆ นะครับ อันนี้คือมานั่งเบิ่งเพิ่นตั้งฮ้านให้พี่น้อง อันนี้ก็ร้านค้าร้านขายครับ ร้านค้าร้านขาย โอ้ คณะกรรมการเพิ่น มาอัปเดตครับพี่น้องครับ มาได้อัปเดตเวลานะครับ หน้าเวทีครับ ให้ FC แฟนคลับนะครับ พี่น้องได้เบิ่งกันครับ 4 โมงแลงจังซี่แหละพี่น้องครับ นี่ พี่น้องหลายๆ ครับ เพิ่นให้ความสนใจกับรูปแบบวางแผนนะครับ การที่จะให้คนเข้าคนออกแบบใดนะครับ แล้วก็ซื้อบัตรจองตั๋วหม่องใดนะครับ ทางเข้าทางออกนะครับ หน้างานมื้อนี้ก็ห้องน้ำพันไร่ครับ ของศิลปินนักร้องหมอลำนะครับ ศิลปินนักร้องหมอลำนะครับ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นคณะกรรมการเพิ่นนะครับ บัตร 120 บาทหน้างานนะครับพี่น้องครับ นี่ แล้วก็นะครับ บริเวณจอดรถกว้างขวางหม่องนี้นะจะเป็นโซนพ่อค้าแม่ขายนะครับ โซนพ่อค้าแม่ขายหม่องนี้ เดี๋ยวทางคณะกรรมการเพิ่นจะนะครับ ตกลงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้คณะกรรมการเพิ่นนะครับ ได้เบิ่งอีกรูปแบบหนึ่งว่าเพิ่นจะทำแบบไหนยังไงนะครับ ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่นะครับ เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งด้านหลังเวที ฮ้อนเนาะ ฮ้อนอีหลีครับ บ่แม่นฮ้อนธรรมดา ฮ้อนๆ ตอนนี้บรรยากาศร่มตกแล้วนะครับ วันนี้ขออนุญาตทำหน้าที่แทนพ่อกรรชัยนะครับ พ่อกรรชัยไปบ้านอีหล่านะครับ มื้อนี้ก็มารายงานข่าวให้พี่น้องฟังครับ เบิ่งนะครับ บรรยากาศเวลาต่างๆ ในการจัดตั้งเวทีนะครับ สาดก็มีแล้วเต็มแล้วนะครับ มหกรรมสาด การปูสาดนะครับ ปูสาดปูเสื่อครับ บัตร 120 บาทนะครับพี่น้องครับ บัตรราคา 120 บาท โอ้ ได้แล้ว สาดเฮามาปูตั้งแต่เว็น ตั้งแต่ถ่ายคลิปช่วงแรกพี่น้องครับ มีผู้ใดว่าหยังแน่นี่ครับ สาดยายเวียน ง่ายๆ ของเพิ่น โอ้ เอาปูครับแม่ ปู ปู ทีมงานบางส่วนก็พากันหลับกันนอน อ้าว อาจารย์แบงค์ ขยันเลยอาจารย์แบงค์ ขยันแท้ เออ เออ ให้แล้ว ให้แล้ว เออ <laughs> คือให้แท้ทางคน อุปกรณ์ต่างๆ เริ่มแล้วครับ เริ่ม ฮ้อน ด้านหลังนะครับ ก็จะ มันพากันตั้งเต็นท์แล้วตอนนี้ นี่จะเป็นอีกส่วนหนึ่งของอัน ผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ ผู้รับเหมากางเต็นท์นะ เป็นการหา โอ้ ร้านพร้อมทุกระบบแล้วนะครับ จักหน่อยก็เอาพร้อมเลย หน่อยสิเล่นเลย เช็คซาวด์เลยหน่อยนี่ไหม สิเช็คซาวด์เลยนี่ ใส่ไหม ใส่เสื้อเร็วๆ โอ้ยเนาะ <laughs> คืออยู่ได้วะ ฮ้อน เต้ โอ้ ย่างจากนี้ไปวัดอีกแล้วบัดนี้ ปวดขาอีกแล้วพี่น้อง สุดยอด วัดอยู่ไกล ปวดขี้กะ ปวดเยี่ยวกะ นี่แหล้ว ข้างหลัง ห้องน้ำพันไร่ ต้นบักม่วงนั่นผมจอง เข้าไปเยี่ยวเลย บรรยากาศโดยรอบครับ บรรยากาศโดยรอบ นี่ นี่รถเครื่องปั่นเฮา อันนี้เต็นท์บอสโจกับเต็นท์น้องอุ๋งอิ๋ง โอ้ บ่แม่น นี่นะมั้ง เต็นท์อีหล่า เสียงเสี่ยนนท์ นี่ครับ โอ้ ติด LED แล้ว เริ่มติดตั้งจอ LED แล้วครับ ตอนนี้แดดร่มลมตกครับ มาถ่ายคลิปพี่น้อง บรรยากาศ อัปเดตเวลาให้พี่น้องเบิ่งครับ อัปเดตการทำงานเวที ระบบเวทีนะครับ 80% อากาศมันร้อนเนาะครับ แต่ว่าทีมบ่หลับบ่นอนเฮาสุดยอดครับ การตั้งเวที การตั้งระบบทุกอย่างครับ เป็นรูปแบบแผนการที่ดีนะครับ หมู่บ้านครับ บ้านเพก หมู่ที่ 7 นะครับ ตำบลรังแร้ง รอเรือพี่น้อง รังแร้ง ตำบลรังแร้ง เออ นั่นแหละ ตำบลรังแร้งนะครับ อัปเดตนะครับ ตำบลรังแร้ง อำเภออุทุมพรพิสัยครับ จังหวัดศรีสะเกษ มื้ออื่นไปยามพี่น้องครับ นาเจริญ บ้านนาเจริญ วัดป่าสิริมงคล บ้านนาเจริญ ตำบลนาเจริญ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ มื้ออื่นครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ ที่มอบให้กับช่องบาสลำเพลิน Official ครับ ขอให้มีความสุข สุขสำบาย สุขสุขคนครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ